รั่วหยดอีกแล้ว ก็ต้องซ่อมกันหน่อย ก๊อกรุ่นนี้เป็น ก๊อกที่มีคุณภาพ พอสมควร รับประกันตั้งเจ็ดปีนะเนี่ย ใช้มาเจ็ดปีแล้วหมดอายุพอดีเลยเนี่ย ต้องถอด หรือต้องถอด ด้ามหมุนก่อน แล้วก็ดึงนี่ขึ้น แล้วก็ถอดออกมา มาดูซิ มันหยดรั่วซึมอย่างนี้ได้ยังไง เซรามิกวาล์วไม่น่ารั่ว ใช้ผ้า ผ้า ผ้า ผ้าก็เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง จับให้หมุนออกมานะ จะได้ไม่เป็นรอย อื้อหือ นั่นกันนะ อื้อหือ ออกแล้ว อื้อหือ อืม อันนี้ก็ อันนี้ อันนี้ นี่ปิดน้ำแล้วนะ นี่ยังหยดอยู่เลย อันนี้ อันนี้เปิด อันนี้ มีน็อตหกเหลี่ยม น็อตหกเหลี่ยมขนาดก็ประมาณ สองจุดห้า มิลลิเมตร ขัน ออก อืม ดึงขึ้น อึ๊บ นี่ น็อตหกเหลี่ยม อันนี้ก็ ประมาณเบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ด อ่า พอดีเลยเบอร์สิบเจ็ด อืม ใส่มา มีอะไรบ้าง มีวาล์วข้างในมีอะไรเนี่ย อืม มันถอดออกมาให้หมด อืม เรานี่ถอดมาได้ไหมไม่ได้ได้ได้ อืม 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 อ๋ออย่างนี้เอง อืม ก็จะเป็นวาล์วอย่างนี้ ลักษณะอยู่อย่างนี้ วาล์วนี้เป็นวาล์วหงาย เขาจะมีมาร์คของเขา อันนี้ก็ คว่ำประกอบไว้ แต่มันจะรั่วซึมไม่น่ารั่วซึม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปิดเปิด ไปดูสาเหตุสิ อุปกรณ์ภายในก๊อก ก็มีแค่นี้เองประกอบด้วย เลขแท่นแท่นภายใน แล้วก็มียาง ยางกันน้ำรั่วอันนี้ก็เป็น เซรามิกวาล์ว เรียกว่าตัวเมียก็ได้นี่มันจะผู้ประกบกันอยู่แบบนี้อันนี้ก็เป็น เป็นแกนหมุนปิดเปิด ปิดเปิด อันนี้ก็เป็นตัวครอบอัด มียางกันซึม ยาง ตรวจสอบ ทดสอบเบื้องต้นแล้วพบว่า อ่ามันแตก มันแตกแตก แตกนะเห็นไหมเนี่ย มันแตก เป็นรอยร้าว อาจจะเกิดจากสาเหตุ เวลาเราปิดน้ำ ก๊อกพวกนี้ใช้โยกปิดเปิดไม่ใช่หมุนเกลียว เวลาปิดไม่ควรจะปิดแรง พอหมุนมาปิดสุดปั๊บ ก็พอแล้ว แต่ถ้าสุดแล้วเราหมุนไปอีกแรงๆอีกหมุนต่อไปเพื่อ เพื่อให้น้ำหยุด หรือไม่มั่นใจว่าน้ำจะหยุดแล้วบิดไปอีก มันจะเป็นงัดตัวนี้ มันจะเป็นงัดตัวนี้ ทำให้แตกอ้า อืม อ้าเลยเห็นไหม แตก น้ำก็ซึมออกมาได้ ลองใช้วิธี ใช้กาวตาช้าง หยอด อาจจะแก้ไขได้ต้องทดลอง ทดลองใช้กาวตาช้าง หลังจากใส่กาว ร้อนหรือกาวตาช้างลงไปแล้วมาอ้าดู ปรากฏว่ามันไม่อ้าแสดงว่า มันน่าจะอยู่ มันอยู่ก็คือว่า มันไม่อ้า ไม่ขยับ น่าจะใช้ได้ ไม่น่าจะรั่วเพราะว่าแข็ง เอาไปประกอบกันเลย การประกอบเข้าที่เดิมก็ไม่ยาก ก็ถอด ถอดก่อนใส่ที่หลัง ถอดที่หลังใส่ก่อนแล้วก็เอา ลูกยาง มาใส่ในเบ้านี้ก่อน เบ้านี้นะ มันจะมีร่องเล็กๆเล็กๆใส่ไปให้สุด ก๊อกเลย อ่าในก๊อกมันก็จะมีบ่าอยู่ มันจะมีบ่าบ่าเล็กๆบ่าสองข้าง ใส่เข้ามา นี่ตรงกับบ่าข้างล่าง ก็จะเอียงประมาณนี้อ่าลงไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอา เซรามิก ใส่ตาม ยังมีด้านของมันอยู่ใส่ตามก็จะมีบ่าเหมือนกัน ใส่ลงมา อืม ใส่ให้ลงบ่าครับ อืม เสร็จแล้วก็เอา ตัวคว่ำใส่ลงมา ใส่ลงมา ทีนี้ เวลาเราใส่ ตัวเนี้ย มันจะมี มาร์ค ที่ใส่กับ เลื่อยตัวเนี้ย ข้างเนี้ย ครับ คือมันจะใส่ไว้เนี่ยนะ ประกอบกันไปอย่างนี้ แล้วนี่อยู่นี้ด้านนี้ ก็หมายความว่า ด้านนี้จะออกต้องออกมาข้างนอกเหลี่ยมนี้ต้องให้ตรง กับลักษณะของของเบ้าเดิมข้างล่างนี้ นะเป็นลักษณะปิด เสร็จแล้วเราก็ เอาตัวปิด ขันปิด กดลงไปกดหัวนี้ไว้อย่าให้เคลื่อน กดไม่สุด แล้วก็หมุน หมุนเกลียวเข้าไป ใช้กุญแจ เบอร์สิบเจ็ดหมุน หมุนแค่ตึงๆมือนะ แล้วก็อาจจะทดลอง ทดลอง ทดลอง ยังไม่ต้องใส่ทดลองว่ามันรั่วหรือเปล่า ก็ใส่ไปลองเปิดน้ำ แล้วก็ปิดน้ำแต่นี้เรา ต้องเปิดวาล์วก่อนนะ น้ำจะไหลเห็นไหมน้ำไหล ทีนี้เราปิด ปิดปุ๊บ ดูที่น้ำหยดไหม ครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า น้ำไม่หยดแสดงว่า ใช้ได้แล้ว แก้ไขปัญหาได้แล้ว ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าเราปล่อยให้มันหยด ถ้าบ้านไหนมีเครื่องปั๊มน้ำพอน้ำแรงดันไม่พอ ปั๊มก็จะทำงานทำให้ เสียค่าไฟโดยเปล่าประโยชน์ โอเคอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ ใช้ได้แล้วเราก็ประกอบ เข้าไปเลยอันนี้ก็ อย่าลืมอัดน็อต อัดน็อตด้านหลังนี่ที่จะมีน็อต อัดน็อต น็อตต่อแน่น เสร็จแล้วนี่ก็อันนี้ติด ก็ใส่อยู่ด้านนี้เนาะ ใส่ไปให้ตรง ไม่โผล่นี่ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป อืม ใช้เครื่องมือช่วยหน่อย อืม เรียบร้อยเสร็จ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยใช้งานได้ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่ก๊อกตัวนี้ก็ตัวหลายหลายร้อยเหมือนกันนะ